ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน หลายคนต่างเสาะแสวงหาที่พึ่งทางใจ ที่สามารถปลุกพลังศรัทธา จุดประกายความหวัง และส่งเสริมให้ชีวิตมั่นคง เจริญรุ่งเรือง หนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ตอบโจทย์สายมู และผู้ศรัทธาในองค์เทพฮินดูได้เป็นอย่างดี ก็คือวัดพระพิฆเนศมหาเศรษฐี ลักษมีนารายัน แห่งตลาดบัวทองจังหวัดนนทบุรี วัดแห่งนี้ไม่ได้มีแค่ความงดงามของสถาปัตยกรรม หากยังเป็นแหล่งรวมของเทพเจ้า ทั้ง 9 พระองค์ ที่เปรียบเสมือนพลังจักรวาลในหลากหลายด้าน ตั้งแต่โชคลาภ ปัญญา การงานไปจนถึงการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย จุดที่ 1 พระพิฆเนศมหาเศรษฐี เริ่มกันที่จุดหลักของวัดเลย พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี องค์ใหญ่สีชมพูสวยเด่น ขอพรเรื่องงาน การเรียนและความสำเร็จ อย่าลืมอธิษฐานให้ชัดเจน แล้วเดินวนรอบ3รอบเสริมพลังนะครับ จุดที่ 2 พระแม่ลักษมีเทวีแห่งโชคลาภ ความรัก และความอุดมสมบูรณ์ ขอพระองค์ประทานความเจริญรุ่งเรืองทั้งกายและใจ เติมเต็มชีวิตด้วยแสงแห่งเมตตาและมั่งคั่ง พรจากพระแม่ลักษมี ท่านประทานในด้านไหน 1. โชคลาภและความมั่งคั่ง ได้รับโอกาสทางการเงิน รายได้ และทรัพย์สิน 2. ความอุดมสมบูรณ์ มีพร้อมทั้งวัตถุ น้ำใจ ความรัก และแรงสนับสนุน 3. เสน่ห์และเมตตา มีคนรักใคร่เมตตา เอ็นดู สนับสนุนในที่ทำงานและชีวิตส่วนตัว 4. พลังแห่งความสุขสงบ ดึงดูดสิ่งดีๆ และปล่อยพลังบวกออกไปสู่คนรอบข้าง จุดที่ 3 พระวิษณุ ขอพระองค์ทรงประทานความมั่นคงในชีวิตปกป้องข้าพเจ้าจากสิ่งไม่ดี และนำทางไปสู่ความสงบและความสำเร็จ พระวิษณุเป็นเทพผู้คุ้มครองและรักษาสมดุลของจักรวาล โดยโชคลาภที่ท่านประทานนั้นจะเน้นไปในด้านต่อไปนี้ 1. ความมั่นคงในชีวิต การมีรากฐานที่มั่นคงทั้งการงาน ครอบครัว และจิตใจ 2. ความสำเร็จอย่างราบรื่น การดำเนินชีวิตที่คล่องตัว ผ่านอุปสรรคได้อย่างสงบ 3. การคุ้มครองจากเคราภัย ทั้งภัยจากคน พลังงานลบ หรืออุปสรรคที่มองไม่เห็น 4. ความเมตตาและเกื้อหนุน คนรอบข้างช่วยเหลือ อุปถัมภ์ โดยไม่คาดคิด จุดที่ 4 พระศิวะ องค์เทพผู้ทำลายสิ่งไม่ดี เพื่อเปิดทางให้สิ่งใหม่เข้ามา พี่ๆที่รู้สึกว่าชีวิตติดขัด มาไหว้ตรงนี้เพื่อเคลียร์พลังลบได้นะ จุดที่ 5 พระแม่สุรัสวดี เทวีแห่งปัญญา ศิลปะ และเสียงสวดศักดิ์สิทธิ์ ขอพระองค์โปรดประทานแสงแห่งความรู้ เสน่ห์แห่งถ้อยคำ และพลังแห่งการสร้างสรรค์ พรจากพระแม่สุรัสวดีท่านประทานในด้าน 1. สติปัญญาและการเรียนรู้ เข้าใจลึกซึ้ง มีปัญญาในการคิด วิเคราะห์ และตัดสินใจ 2. ความสามารถทางศิลปะ ดนตรี วรรณกรรม การพูด การเขียน และการสร้างสรรค์ทุกแขนง 3. วาทศิลป์และความมีเสน่ห์ทางคำพูด การพูดให้คนเชื่อถือ ฟังแล้วรัก ฟังแล้วเคารพ 4. จิตใจสงบอ่อนโยน มีสมาธิ เหมาะกับนักเรียน ครู ศิลปิน หรือใครก็ตามที่ต้องใช้ใจในงาน จุดที่ 6 พระแม่ทุรคา เทวีผู้ทรงพลังแห่งชัยชนะ ผู้ขจัดความกลัวและปกป้องจากพลังร้าย ขอพระองค์ประทานพลังใจ กล้าหาญและชัยชนะเหนืออุปสรรคทั้งปวง พรจากพระแม่ทุรคา ท่านประทานในด้าน 1. พลังใจและความกล้าหาญ เผชิญปัญหาได้อย่างไม่หวั่นไหว 2. ป้องกันพลังงานลบ ปัดเป่าเคราะห์ร้าย ภยันตราย ภูตผี วิญญาณหรือมนต์ดำ 3. ชัยชนะเหนืออุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นศัตรู คนคิดร้าย หรือสิ่งที่มาขัดขวางชีวิต 4. พลังนำทางชีวิตในยามยาก ให้กำลังใจในวันที่หมดแรง รู้สึกสูญเสีย หรือหลงทาง พระแม่ทุรคา เหมาะมากสำหรับคนที่กำลังต่อสู้ชีวิต เจอศัตรูเงียบ หรือพลังงานลบ ในที่ทำงาน ความสัมพันธ์ หรือจิตใจ จุดที่ 7 พระแม่กาลี เทวีแห่งการทำลายเพื่อเริ่มใหม่ ผู้ทำลายความกลัว ความหลอกลวง และพันธนาการ ขอพระองค์โปรดมอบอิสรภาพ ความกล้า และพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิต พรจากพระแม่กาลี ท่านประทานในด้าน 1. การปลดปล่อยจากสิ่งที่ฉุดรั้ง ทั้งความกลัว ความเศร้า ความเจ็บปวด หรือความคิดลบ พลังแห่งการเปลี่ยนแปลง กล้าลุกขึ้นใหม่ แม้จากจุดตกต่ำที่สุด 3. การทำลายพลังงานลบและพันธนาการ มนต์ดำ เจ้ากรรมนายเวร หรือความยึดติดทางจิตใจ 4. ความกล้าหาญดิบแท้จากภายใน สงบนอก ดุดันใน พร้อมเผชิญทุกสิ่ง พระแม่กาลีทรงเหมาะกับคนที่รู้สึกอยากปลดล็อกชีวิต หรือพร้อมจะปล่อยวางสิ่งเก่า เพื่อเริ่มต้นใหม่อย่างทรงพลัง จุดที่ 8 พระแม่ธรณี เทพีแห่งผืนแผ่นดิน ผู้ให้ความมั่นคงและการเกื้อหนุน จุดนี้เหมาะกับการตั้งจิตขอบ้าน ที่ดิน ความมั่นคงในชีวิตระยะยาว จุดที่ 9 พระแม่คงคา เทพีแห่งสายน้ำ ขอพรให้ชีวิตสะอาด ปราศจากอุปสรรค เหมาะกับการเริ่มต้นใหม่ หรือชำระล้างจิตใจให้สดใสอีกครั้ง ครบแล้วจ้า 9 จุดสายมูสุดปัง เดินวนครบรับพลังดีๆ ไปทั้งวัน ใครมีโอกาสลองแวะมาได้นะคะ ที่นี่เขาเปิดทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม ไหว้แล้วใจสบาย เดินถ่ายรูปเพลินแน่นอน วัดพระพิฆเนศมหาเศรษฐี ลักษมีนารายัน ตลาดบัวทอง บางบัวทอง นนทบุรี โทร 097 965 9229 LINE @ลักษมีนารายัน ขอให้ทุกๆท่านที่ชมคลิปนี้มีความสุขกันทุกคนนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ